วันนี้ก็มาเช็คนะครับสวิตช์ ไฟนะครับไม่ทำงานนะครับไฟผ่านอยู่นะครับแต่ หลอดไฟไม่ทำงานครับเมื่อกี้ผมก็ขึ้นไปเช็คแล้วอ่ะเกิดอาการขั้วหลวมนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะบอกวิธีเช็คให้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ อ่ะหลักๆแล้วนะครับ หลักๆแล้วอ่ะอ่า สวิตช์อ่ะเห็นไหมนี่จะเป็นสวิตช์นะครับ จะเอา มาตรฐานเลยนะครับให้ไฟขาเข้าอ่ะอยู่ข้างบนแล้วก็ ไฟเนี่ยขาออกอ่ะ ไปหาสวิตช์อ่ะอันนี้เขาต่อแบบนี้มันก็ก็ใช้ได้นะครับเห็นไหมเขาเอาเมนเข้าข้างล่างนะครับ อ่าเขาเอาเมนเข้าข้างล่างเขาเอาเมนเข้าสวิตช์เห็นไหมเนี่ยจ้ำมาเลยเห็นไหมอ่าสายสีน้ำตาลนี่เห็นไหมอ่าสายสีน้ำตาลเข้าปลั๊ก อ่าสายสีน้ำตาลเข้าปลั๊กแล้วก็พ่วงจากปลั๊กลายนะครับ มาข้างล่างตูดสวิตช์ครับข้างล่างสวิตช์แล้วก็จ้ำอีกสวิตช์หนึ่งไปอีกสวิตช์หนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็นสายสีแดงนี่เป็นสายหลอดครับอ่าหรือว่าถ้าจะเอาแบบมาตรฐานเป๊ะๆเลยก็คือ ให้มันอยู่ข้างบนนะครับอ่ะลายตัวนี้เห็นไหมที่เขาเชื่อมมานะครับอ่าสีสายอาจจะไม่ถูกใจครับแต่อ่ะก็ดูไปก่อนเพราะว่า <coughs> ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีสายครับเนี่ยก็คือเอาลายเข้าข้างบนแล้วก็จ่ายสวิตช์ลงข้างล่างแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับใครจะใช้ยังไงก็ได้ถ้าไม่มีคนมาตรวจถ้าไม่มีคนมาตรวจก็ ยังไงก็ได้แต่ถ้าจะเอามาตรฐานเลยเป๊ะๆเลยนะครับอ่าก็เอาไฟจ่ายเข้าข้างบนออกข้างล่างแบบนี้ก็ใช้ได้นะอันนี้เขาอาจจะไม่ได้มาตรฐานแต่ก็ใช้ได้ครับเพราะว่ามันสะดวกดีมันสะดวกนี้ในที่นี้หมายถึงอ่ะมันสายมันขึ้นข้างบนใช่ไหมเราก็ต่อ ข้างบนเลยนะครับก็ใช้ได้หมดนะครับเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมอันนี้เป็นสายนิวตันสีฟ้าถูกต้องนะครับสีน้ำตาลลายสีเขียวเหลืองก็เป็นกาวเห็นไหมเขาแค่พ่วงอ่าลายเห็นไหมอาจจะสีจะไม่ถูกนะเขาแค่พ่วงลายสีน้ำตาลเป็นสีฟ้ามามาจ้ำเข้าสวิตช์ที่หนึ่งแล้วก็มาสวิตช์ที่สองตรงนี้เห็นไหมแล้วก็สีแดงสองเส้นนี่จะเป็นสายหลอดหลอดตรงนี้นะครับ แล้วก็หลอดตรงนี้ ปัญหาคือตอนนี้มีมดเข้าแหละ ปัญหาคือมีมดเข้าเดี๋ยวก็ทำการเป่ามดซะหน่อยนะครับ มดเข้าแล้วก็เนี่ยต่อปลั๊กไปแล้วเห็นไหม อ่ะผมจะเป่าให้ดูนะครับ อ่ามดเข้าสวิตช์ก็ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับเห็นไหมสวิตช์ อันนี้สวิตช์อ่าจะเป็นแบบนี้เห็นไหมอาจจะหน้าตาแบบผมหาของเก่ามาใส่นะครับเพราะว่ามันใช้ได้ไม่เป็นไรครับ อันนี้เวลาถ้าเพื่อนๆเอาไฟเข้าข้างล่างนะเห็นไหมข้างบนก็จะไม่มีไฟ เดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อน ข้างบนจะไม่มีไฟเห็นไหมเพราะว่าผมปิดสวิตช์อยู่นี่คือถ้าผมเปิดสวิตช์นะอ่ะผมเปิดสวิตช์ก่อนแป๊กหนึ่ง แป๊กหนึ่งเห็นไหมไฟต้องมาแล้วเห็นไหมไฟจะผ่านสวิตช์มา เนี่ยก็จะจับอะไรตรงเนี้ยให้เอาไขควงอ่ะเช็คไฟจิ้มก่อนนะอะไรมีไฟไม่มีไฟก็อย่าไปจับมั่วๆนะครับแถวเนี้ยเปิดออกมาแบบนี้คือระวังนะครับมือใหม่ครับให้ไขควงอ่ะไล่จิ้มดูเลยโดยเฉพาะแบบนี้เห็นไหมที่เขาเป็นสายเสียบกันจะมีทองแดงโผล่ออกมานิดๆเห็นไหมเนี่ย ไอ้ทองแดงโผล่ออกมานิดๆแบบนี้มีไฟหรือเปล่าก็จิ้มดูนะครับมีไฟนะครับ เนี่ยผมจิ้มดู ทองแดงเนี่ยเห็นไหมมีไฟนะครับ เห็นไหมเนี่ยไฟแดงเลย เนี่ยประมาณนี้เลย นี้เดี๋ยวหาว่าไม่มีสาระอีกสาระคือ มดมันเข้าสวิตช์นะครับ ถ้ามดเข้าสวิตช์ก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์เลยนะครับทำการเปลี่ยนสวิตช์เลยอ่าถ้ามือใหม่นะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าอ่ะให้แนะนำไปลงเบรกเกอร์ที่บ้านเลยนะครับถ้ามีเบรกเกอร์แล้วนะอย่าไปเล่นสดนะครับ ถ้าใครชำนาญแล้วก็อันนั้นปล่อยของเขาเรื่องของเขานะถ้าใครจะชำนาญเล่นสดให้เพื่อนไปลงเบรกเกอร์เลยลงเบรกเกอร์ปุ๊บมาเห็นไหม แล้วก็มาเช็คจิ้มไฟถ้าไฟไม่ดับอย่างนี้คือผิดปกตินะไฟต้องดับนะครับเนี่ยไฟต้องดับทั้งหมดเช็คทุกสายไฟต้องดับแล้วก็ทำการเปลี่ยนสวิตช์ได้เลยครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสวิตช์วิธีแกะสวิตช์ออกจากฝาไอ้พวกนี้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมจะอ่ะทำคลิปสอนต่อไปเป็นคลิปเออคลิปอื่นดีกว่าอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนคือหลักๆ คือปัญหาครับมดเข้าเต็มเลยผมก็อ่ะ ทำการเป่านะครับ อ่ะโอเคใช้ได้นะครับ ก็ ขยับขยับดูสวิตช์ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาก็เปิดไฟดูอ่ะทั้งสองหลอดนะครับ เห็นไหมผมเปิดไฟดู อ่ะติดแล้วทั้งสองสองดวงนะครับ อ่ะก็จบนะครับอ่ะก็อ่ะอย่าลืมนะว่าใครอยากจะต่อใครอยากจะเปลี่ยนอ่ะพวกปลั๊กสวิตช์กับหน้ากากแผงไว้เนี่ยก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะถ้าอยากจะรู้วิธีเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้นะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ